สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์ รายการของเราได้เสนอความเคลื่อนไหวในวงการภาพยนตร์ไทยมาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งภาพยนตร์ที่เป็นกระแสหลัก คนดูให้ความนิยม และภาพยนตร์นอกกระแสที่ประสบความสำเร็จในเวทีนานาชาติ แต่คนไทยอาจจะไม่คุ้นเคย วงการหนังไทยโดยรวมควรจะพัฒนาไปในทิศทางใด อะไรจะเป็นปัจจัยของความก้าวหน้า วันนี้เราจะไปพูดคุยกับสื่อมวลชนท่านหนึ่ง ที่เกาะติดความเคลื่อนไหววงการภาพยนตร์ไทย ทั้งภาพยนตร์นอกกระแส และภาพยนตร์ในกระแสมาอย่างยาวนาน
เพราะว่าวงการหนังแน่นอนคือในประเทศที่วงการหนังค่อนข้างแข็งแรงเนี่ยมันต้องมีหนังทุกแบบแต่ว่าทำออกมามันก็ควรจะมีหนังที่เออเสนอความคิดที่หลากหลายคือเมื่อนั้นวงการโดยรวมมันถึงจะไปได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่านะทุกคนเห็นความสำคัญของภาพยนตร์มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเรามองว่าเออภาพยนตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อายังให้เกิดปัญญาคือไม่ใช่แค่มองหนังเป็นแค่อุตสาหกรรมทำเงินหรืออะไรอย่างนั้นแต่มันต้องควรจะมองในเชิงศิลปะ แท้จริงแล้วสังคมเนี่ยหวังว่าอยากจะเห็นภาพยนตร์ไทยที่ดีมีคุณภาพไปทัดเทียมกับระดับสากลอยากเห็นวงการหนังไทยแข็งแรงหรือเปล่าโอเคอาจจะมีคนที่เรียนวิชาด้านภาพยนตร์อย่างนี้เยอะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้บุคลากรที่อยู่ในวงการภาพยนตร์อยู่ได้มันจำเป็นจะต้องมีการสนับสนุนการสนับสนุนเนี่ยมันก็พูดตรงมันมันต้องไปพร้อมกันทั้งระบบเช่นการให้ทุนสนับสนุนอาจจะรวมไปถึงการอบรมคนทำหนัง
คุณดอนมองว่าหนังไทยทั้งในและนอกกระแสล้วนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าของความบันเทิง หรือคุณค่าในการสร้างปัญญาให้แก่สังคม ดังนั้นการสนับสนุนหนังไทยควรจะต้องสนับสนุนทั้งสองประเภท และที่สำคัญจะต้องสนับสนุนทั้งระบบ โดยเน้นการพัฒนาคน ทั้งคนสร้างหนังและคนดูหนัง เพื่อให้หนังไทยพัฒนาอย่างยั่งยืน พบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ